มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันนี้ครับ วันนี้ก็จะเริ่มต้นกับเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่ง เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะฮือฮาแต่ว่าผมเองเลือกที่จะไม่นำเสนอนะครับ เพราะว่า
ครับ
คดีอาจจะยังไม่ยุตินะครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ามันมีความคืบหน้า
อืม
และก็คิดว่าเป็นประเด็นเพราะว่าเกี่ยวเกี่ยวเรื่องกับความโชคลาภของคนด้วยนะครับ
อืม
และก็แน่นอนการที่หากินกับความโลภของคนนี่หากินได้ง่ายครับ แก๊งตกทองนี่
ครับ
ก็หากินจากความโลภ คือถ้าเผื่อคุณอยากหากินนะครับหนึ่งหากินจากความโลภของคนสองเกิดหากินกับความกลัวครับ อย่างเช่นหมอดูทายทักว่าโอ้ถ้าบ่สะเดาะเคราะห์ละอันตรายเด้อนะครับผมฝ่าสะเดาะเคราะห์บ่ซันกาอาจารย์นี่อายุยี่สิบห้าปีแล้วนี่วัยเบญจเพสนี่นะฮะนี่เขาเรียกว่าหากินกับความกลัว
อืม อืม
หากินกับความโลภแก๊งตกทองแบบนี้ครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น เรื่องของหวยนี่ก็เป็นการหากินกับความความโลภของคน
ความหวัง
ก็เลยมีคนที่ทำมาหากินในเรื่องนี้ทีครับอ้าวเป็นแก๊งครับผม
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิด รายได้นะครับ มีการโกงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน เป็น
โอ้
คนอายุยังน้อยเลยนะครับ
โฮ
แต่ว่ามีพรสวรรค์ในการทำความชั่วครับอ่ะเราไปดูกันครับ
ครับ ข่าวนี้จากทาง Manager ออนไลน์นะครับ เขาบอกว่าเปิดปูมเจ จิตราโยธาภิรมย์นะครับ สาวตราดวัย สามสิบ ปี กับคดีโกงลอตเตอรี่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท โอ้โห นะ ไม่ใช่ธรรมดานะ นะครับ กลายเป็นกระแสข่าวที่อยู่ในความสนใจของคอหวยทั้งประเทศนะครับ เมื่อศาลจังหวัดตราด
เอ่อโครนะ คอคอหวยนะครับผมพูดพูดให้ชัดเจนด้วยนะครับผม
คอหวยคอหวย คอหวยครับ อืม อย่าไปขีดเส้นใต้นะ
ไม่ คือไม่ต้องไปพูดไม่ต้องรีบร้อนผมไม่แย่งพูดอยู่แล้วครับผม
<laughs> ผม ผม ผมตรงอยู่แล้วแต่อาจารย์แต่อาจารย์อย่าไปตีความ
นะครับผม
<laughs>
เวลาเป็นเป็น มันคอหวยใช่คอหอยนะครับผม
แหม
ครับ
ผมไม่พลาด ไม่พลาดเรื่องนี้ครับอันตรายครับ
ครับ
<laughs> ครับ เมื่อศาลจังหวัดตราดนะครับ ออกหมายเรียก ออกหมายจับนะครับ นางสาวจิตราโยธาภิรมย์นะครับ หลังก่อเหตุโกงเงินซื้อขายลอตเตอรี่จากนักลงทุนในพื้นที่นะครับ ที่ว่ากันว่านะครับ มีตั้งแต่ระดับนักลงทุนใหญ่นะครับ เจ้าของธุรกิจ นักการเมืองระดับจังหวัดและก็ท้องถิ่นนะครับ ไม่เว้นแต่กลุ่มนักค้ายาเสพติดนะครับ ที่หาลู่ทางฟอกเงินจนมูลค่าความเสียหายมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาททีเดียวนะครับ และมีผู้เสียหายทั่วประเทศนะครับ ทั่วภาคตะวันออกนะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คนนะครับ ที่สำคัญผู้ก่อเหตุอาศัยจังหวะความซบเซาทางเศรษฐกิจนะครับ ดูดเงินออกจากบัญชีผู้มีอันจะกินนะครับ ที่ไม่หวังผลดอกเบี้ยเพียงเล็กน้อยจากการฝากธนาคารนะครับ แต่หวังความร่ำรวยจากผลตอบแทนนะครับ ด้วยการปั่นราคาลอตเตอรี่จากใบละ แปดสิบ บาทนะครับ ไปจนถึง เก้าสิบแปด บาทนะครับ ตามความต้องการของผู้ที่หมดหวังในการทำหากินได้อย่างแยบยลทีเดียวนะครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการหากินบนความโลภของคนนะฮะ
และความหวังของคนด้วยนะครับ
ฮะ
ทั้งนี้นะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะเข้ามอบตัวต่อตำรวจเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่สิ่งที่คาใจหลายคนก็คือหญิงสาวผู้นี้นะครับเป็นใครและมีใครอยู่เบื้องหลังอีกหรือไม่นะครับรวมถึงเหตุใดจึงสร้างความไว้ใจให้แก่ผู้คนจนกล้าทุ่มเงินร่วมลงทุนนะครับก่อนปล่อย ทีเด็ดเชิดเงินหนีนะครับด้วยข้ออ้างว่าไม่ตั้งใจโกงแต่ราคาลอตเตอรี่ผันผวนจนหมุนเงินไม่ทันนะครับ โดยในวันนี้นะครับ Manager ออนไลน์ก็มีคำตอบให้นะในเรื่องนี้นะครับ เจจิตราโยธาภิรมย์นี้นะครับสาววัยตาสามสิบปีเป็นบุตรสาวคนที่สามของนายชาลี และก็นางตัวม้อยตัวม่วย
ตัว โอ้ย
ตัว
ตัวม่วยโอ้ย
อย่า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 ไม่หลุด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 ครับ
ตัวม่วยไม่ใช่ตัว
ตัวม่วยเออนะ
โอ้ย มัน
โยธาภิรมย์
ระหว่างม่วยกับอันนี้มันก็คนละต่างก็คนต่างอยู่นะ
แน่แน่แน่ อย่าอย่าชักนำอย่าชักนำ
<chuckles> ครับผม
ครับ ซึ่งก็ประกอบอาชีพดั้งเดิมนะครับก็คือการเปิดร้านขายเปิดร้านขายอาหารนะครับและยังเป็นผู้ค้าสลากกินแบ่ง รายย่อยนะครับในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดมานานหลายสิบปีด้วยนะครับ และด้วยความที่ครอบครัวนี้นะครับยึดอาชีพค้าสลากกินแบ่งมานานนะครับจึงมีความสนิทสนมมีความสนิทใกล้ชิดกับเอเย่นใหญ่ในกองสลากนะครับและยังได้มีโอกาสล่วงรู้ถึงกลไกการค้าอย่างลึกซึ้งนะครับทำให้ในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมานะครับครอบครัวโยธาภิรมย์นี้นะครับสามารถสร้างรากฐานการค้าและต่อยอดธุรกิจจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดตราดและก็ภาคตะวันออกได้อย่างมั่นคงทีเดียวนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับพี่สาวของเจจิตรานี้นะครับยังเป็นลูกสะใภ้ผู้กว้างขวางทางธุรกิจ ในจังหวัดตราดนะครับขณะที่เจ้าตัวก็คือเจจิตรานี้นะครับ ก็สมรสกับนายกฤษภพนะครับหรือว่าเบิร์ต ผ่องชมพูสกุลนะครับผู้ค้าสลากกินแบ่งรายใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่เหตุใดจึงได้รับความไว้ไว้วางใจนะครับจากผู้คนในหลายวงการด้วยนะครับ
ครับ อ่า ทีนี้เราจะมาดูนะฮะ อันนี้คือแผนผังของครอบครัว
เราเป็นพังเลยนะ
โยธาภิรมย์นะฮะ
ครับ
มีคุณพ่อนี่คือคุณชาลีโยธาภิรมย์อายุ หกสิบแปด ปี ทางด้านคุณแม่นี่คือนางตัวม่วยนะฮะโยธาภิรมย์อายุ
ครับ
หกสิบห้า ปี แล้วก็จะมีลูกด้วยกันทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะครับ นี่คือครอบครัวนี้ครับ ก็ลูกคนที่หนึ่งก็คือทางด้าน อันนี้เขาก็ขีดเส้นไปนะฮะ
อืม
คือทางด้านจิตรานี้เป็นลูกคนที่สาม เป็นผู้หญิงสองคนเป็นผู้ชายสองคน
ครับ
จุดเด่นของเจจิตรานี่ครับ นอกจากจะมีฐานคือมีพ่อแม่ทำมาค้าขาย สลากกินแบ่งแล้ว เขายังมี เครือข่าย เขาเรียกว่าคู่สมรสเนี่ยครับเป็นลูกสะใภ้เป็นเขาเรียกว่าเป็นยี่ปั๊วรายใหญ่ของสมุทรปราการด้วย
อือฮึ ครับ
และจะมีการคบหาเพื่อนฝูงในระดับเศรษฐีไม่ได้คบกระจอกงอกง่อยเหมือนเราสองคนนะฮะเขาคบระดับเศรษฐีถ้าเผื่อต่ำกว่านี้ไม่คบด้วยครับจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะก้าวเข้าสู่วงการสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหญ่ในพื้นที่ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ปีครับ
อืม
ตอนนี้อายุ สามสิบ ปีนะ
ครับ
และก็ยังกุมวงเงินครับหมุนเวียนจากการค้าลอตเตอรี่ครับทั่วภาคตะวันออกได้เงินกว่ามากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีของเรานี่เงินเงินล้านไม่เคยจับใครเคยจับแต่หัวล้านตัวเองครับทุกวันครับเขานี่จับเงิน
โอ้
ห้าหมื่น ล้านต่อปีนะครับ
ครับ
จากการเปิดเผยของผู้ที่เสียหายรวมทั้งลูกค้ารายย่อยหลายรายให้ข้อมูลตรงกันว่าเจไม่ใช่เจจิตรินนะเจจิตราครับเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจัดรูปแบบของการค้าผ่านระบบออนไลน์ในลักษณะซื้อมาขายไปแล้วก็ยังสร้างเครือข่าย การค้าลอตเตอรี่แบบลูกโซ่จนสามารถสร้างกำไรให้แก่ผู้ร่วมลงทุนได้อย่างรวดเร็วก็เรียกว่าหากินบนความความโลภของคนนั่นแหละครับ จากการสร้างเครดิตแบบมีเครือข่ายจริงทำให้เกิดการชักชวนแบบปากต่อปาก mouth to mouth ครับตามมาด้วยเม็ดเงินลงทุนอย่างมหาศาลที่เพิ่มจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนตอนแรกคุณชลทิศอาจจะยังลังเลใจอยู่เอา
อืม
ลงไปก่อนหมื่นหนึ่งเอาผลตอบแทนดีปะเปลี่ยนจากหมื่นเป็นแสนหมื่นดูครับจากแสนเอายังได้อยู่ตัวนี้โอ้แสดงว่าเจแล้วบ่ธรรมดาได้จากหลักแสนเป็นหลักล้านหลักล้านก็ยังได้อีกครับห้วยเฮาสิโง่ยังไงเนี่ยเพิ่มจากหลักล้านเป็นหลักสิบล้านครับในเวลาเพียงแค่สองปีและไม่ได้มีเพียงแค่คุณชลทิศคนเดียวครับจะมีชลทานชลทีทีนี้ครับผมนะฮะชลน่านอีกทีครับไม่รู้กี่ชนครับที่เป็นเหยื่อของน้องเจเขาครับผม
อือฮึ โอ้ดีนะ อืม อือฮึ เพิ่มเป็นหลายล้านอีก โอ้ ครับ อืมที่หลงใหลในคำพูดแล้วก็ <chuckles>
ที่หลงไหลแล้วมันได้ผลประโยชน์จริงๆด้วยครับเขามีเงินหมุนเวียนจริงๆด้วย
ใช่ <chuckles> อือฮึ
ส่วนที่ผู้ที่ไม่มีเงินทุนครับเขาก็ใช้วิธีการเปิดให้เข้ามาเป็นผู้ค้ารายย่อยครับ
อืม
โดยการนำเอาลอตเตอรี่ที่มีนักลงทุนรายใหญ่โอนเงินเข้าบัญชี เหมาซื้อแบบยกก้อนครับแล้วก็สมัครใจใช้ในระบบขายฝากเพื่อให้ผู้ค้ารายย่อยนำไปขายต่อก็สามารถสร้างผลตอบแทนให้แก่ทั้งผู้ค้ารายใหญ่และก็รายรายย่อยทุกคนนี่ร้อง ชื่อชอบเบิร์ดหมดเลยครับสบายสบายหมดเลยครับผม โดยมีแฟนเพจนะครับชื่อว่าบ้านรวยโชคนั่นต่างเสื้อดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าหลอกมาจนไม่ใช่ครับผมบ้านรวยโชคครับเป็นศูนย์กลางของการรับจองซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลล่วงหน้ายี่สิบวันครับซึ่งมีการเปิดขายแบบยกก้อนจำนวนสองร้อยใบราคามีตั้งแต่
นั่น
หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
อืม
อ่าทีนี้เราไปดูนะฮะไปดูแฟนเพจบ้านรวยโชคของเขานะครับนี่หน้าตาครับ นี่น้องเจนะเจจิตเจเจจิตรานะครับนี่บ้านรวยโชคครับ
ครับ จิตรา
นี่ถ้าเผื่อคนที่สนใจนะสามารถเพิ่มเป็นเพื่อนได้ครับผมถ้าเผื่ออยากจะรวยเหมือนเขานะฮะ
อืม
นะครับ
อยากรวยอยู่ครับ แต่ไม่กล้าหรอกครับ รวยแบบนี้
แล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะมีหัวหน้ากลุ่มครับเป็นผู้ที่ระดมทุนจากผู้ที่อยากร่วมลงทุนครับเนื่องจากข้อมูลพบว่ามีกลุ่มทุนใหญ่เข้ามาร่วมทุนนี้ประมาณสี่กลุ่มก็ประกอบไปด้วยอดีตนายตำรวจใหญ่ที่มีวงเงินลงทุนต่องวดมากกว่าห้าร้อยล้านโอ้ยครับผม
อืม ต่องวดนะ
ต่องวด และก็มีกลุ่มทุนศรีราชาลงทุนกว่า สี่ร้อย ล้านครับ กลุ่มนักธุรกิจบันเทิงอีกลงทุนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านครับ กลุ่มสมาคมสื่อมวลชนอีกครับ ลงทุนไปอีก หนึ่งล้านครับเอาเฉพาะหัวหน้า
ห้าสิบบาท
เอาเพียงแค่หัวล้านของนายกสมาคมไปครับ และก็กลุ่มลงทุนรายใหญ่ในพื้นที่ก็ประกอบไปด้วยเจ้าของโรงแรมชื่อดังในพื้นที่ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เจ้าของธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้า
นั่น อืม
อดีตนักการเมืองท้องถิ่น ที่ในวันนี้ยังไม่มีใครกล้าเปิดเผยตัวตนครับว่า
โดนหลอกใช่ไหม
ไม่กล้าเปิดเผยตัว ซึ่งแต่ละคนลงทุนไม่ต่ำกว่าสิบ
โอ้
สี่สิบ ล้านบาทครับ โอ้ย เด็กหน่อย ให้เด็กหน่อย อายุ สามสิบ ปีตัวตุ่มมาสั่น โอ้ย คือโง่ตายมันแต่ละปันว่าเป็น
เขาถอนเขาถอนงอกมาเลยดิ
ปันว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่อยู่สั่น เลยไม่กล้าเปิดเผยตัวตนครับ คุณจุลทิศครับ
นะนะครับ ทางนี้นะครับ หัวหน้ากลุ่มนะครับ ใช่ไหมครับตรงนี้
หัวหน้ากลุ่มที่ได้โควต้าครับ
หัวหน้ากลุ่มที่ได้โควต้าในอันดับต้นๆนะครับจะใช้วิธีโอนผ่านบัญชีธนาคารนะครับและจะได้โควต้าลอตเตอรี่ในราคาใบละแปดสิบบาทนะครับก่อนที่จะกระจายไปต่อไปยังผู้ค้ารายย่อยนะครับที่จะนำไปปั่นราคานะครับ ตั้งแต่ใบละเก้าสิบห้าบาทนะครับถึงใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งหัวหน้ากลุ่มสามารถสร้างกำไรต่อใบได้สูงถึงใบละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรกนะครับการเปิดบริการค้าลอตเตอรี่แนวใหม่นะครับผู้ร่วมลงทุนทุกรายนะครับจะได้รับผลตอบแทนแบบตรงไปตรงมานะครับ
นั่น
นั่นนะอันนี้คือรอเลยนะช่วงแรกๆนะนะครับก็มาจากโอนเงินเข้าบัญชีในทุกงวดนะครับสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้
ช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆอ่า
ให้ ทั้ง
ตัวเจ
ทั้งตัวเจเจติตาเองและก็ครอบครัวนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับนำมาซึ่งจำนวนคู่ค้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับและในวันนี้นะครับบอกว่ามูลค่าความเสียหายโดยรวมนะครับไม่น่าจะน้อยกว่า สี่พัน ล้านบาทนะครับตามจำนวนผู้เสียหายที่ทยอยเดินทางเข้าแจ้งความมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูเครือข่ายนะครับเครือข่ายกลุ่มเครือข่ายใหญ่นะครับกลุ่มการค้าตลาดลอตเตอรี่หนึ่งในสี่ของมูลค่าสลากกินแบ่งทั้งประเทศนะครับและจากการตั้งข้อสังเกตของนาย ณรงค์รณรงค์นะครับแก้วเพชรประธานเครือข่าย รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับว่าสาววัยเพียงสามสิบปีนะครับไม่น่าจะมีความสามารถนะครับความไม่ไม่น่าจะมีความรู้ความสามารถมากพอที่จะดูแล การค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่มีเงินหมุนเวียนถึงปีละ ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับหรือประมาณหนึ่งในสี่ของมูลค่าขายสลากกินแบ่งของแต่ละงวดได้นะครับโดยเชื่อว่านะครับน่าจะมีผู้อยู่ชักใยอยู่เบื้องหลังนะครับหรือมีผู้ร่วมกระบวนการที่ใหญ่กว่าและน่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับเพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่ามีการจัดการลูกค้าหรือผู้ร่วมธุรกิจอย่างเป็นระบบเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับในลักษณะนี้นะครับเคยเกิดขึ้นมาแล้วในหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะครับและเมื่อเกิดการแจ้งความดำเนินคดีขึ้นนะครับสุดท้ายอัยการก็สั่งก็จะสั่งไม่ฟ้องนะครับก็จะไม่สั่งฟ้องนะครับและผู้เสียหายก็ไม่สามารถทำอะไรได้เช่นเดียวกับคดีนี้นะครับเชื่อว่าน่าน่าจะ อาจมีการตัดตอนไม่ให้สาวถึงตัว สาวถึงตัวบงการใหญ่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะการที่เจจิตรานี้นะครับเดินทางไปมอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรภาคสองนะครับตำรวจภูธรภาคสองโดยอ้างเหตุผลเรื่องความปลอดภัย ย่อมสะท้อนให้เห็นว่าน่าจะมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังนะครับจนทำให้ผู้เสียหายส่วนใหญ่เรียกร้องเรียกร้องให้มีการโอนคดีไปยังกองปราบเพราะว่าไม่ไว้ใจตำรวจในพื้นที่นะครับ
ครับในขณะที่พลตำรวจตรีสายเพชรศรีสังคนนี้ก็เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดถ้าเผื่อภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่าผู้การจังหวัดตราดนั่นแหละครับ
ครับ
แต่ว่าภาษาเต็มๆนี่เขาเรียกว่าผู้บังคับการตำรวจนะฮะ ถ้าเผื่อเป็นภูธรห้าเขาเรียกว่าเป็นผู้บัญชาการนะฮะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับอันนี้เป็นผู้การเรียกว่าผู้บังคับการนะครับ
ครับ
ก็มีการเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกบอกว่าน่าจะมีผู้เกี่ยวข้องก็หลายคนล่ะตามที่ท่านทนายความตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่นี้นะครับ และก็ล่าสุดนี้เจ้าที่ตำรวจครับได้มีการขออนุมัติศาลจังหวัดตราดครับ ได้ขอออกหมายจับเพิ่มอีก สามถึงสี่ รายครับสุดท้ายต้องจับตาดูว่าคดีโกงระดับภาคเช่นนี้ครับจะลงเอยอย่างไร
อืม
จะลงเอยแบบหนังเรื่องแผลเก่าหรือว่าจะเป็นนางวันทองครับนะฮะที่มีคนปลอมตัวตายแทนแบบนี้ครับผมแน่ถ้าเผื่อเป็นขุนแผนก็เป็น
แน่
<laughs> ถ้าเผื่อเป็นวันทองฉบับแรกเริ่มนี่ก็ตายจริงๆแต่ว่าถ้าเผื่อวันทองปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ครับมีคนอาสาตายแทนครับผมเป็นกุอะไรนะเขาเรียกว่ากุมารเรียกอะไรนะ
อืม อ่ากุมารกุมารครับลูกลูก
นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันมันจะลงเอยอย่างไรครับและก็เจจิตราเนี่ยจะยอมเปิดปากถึงผู้ร่วมขบวนการรายใหญ่ที่มีกระแสข่าวลือบอกว่าเป็นถึงตำรวจตำรวจนะครับระดับบิ๊กด้วยหรือไม่
อือฮึ
นี่ต้องติดตามต่อไปครับ
โอ้
โอ้โห
นะต้องตามต่อไปนะครับ
ทีนี้นี่น้องน้องจิตราคนนั้นนี่ใส่เสื้อกุชซี่เลยนะเนี่ยนะครับนี่ดูสิฮะเนี่ยจิตราโยธาภิรมย์นะครับเปิดจองห้าชุดจองในคอมเมนต์เลขศูนย์
ครับ
ศูนย์ถึงศูนย์ เก้าเลขอื่นๆคำเตือนรับจองแค่สอง สองตัวท้ายเท่านั้นคำเตือนมีเลขอ่าแน่เนี่ย
นะ
ดูสิฮะนี่ครับผม
เฟซบุ๊กเขานะ
ครับแล้วก็ดูนะฮะ มีการจำลองสถานการณ์ของการซื้อขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับ โอ้ ราคาลอตเตอรี่ต่อก้อนมีสองร้อยใบ
เป็นพังเลยนะ
หนึ่งหมื่นหกพัน บาทใบละแปดสิบถ้าเผื่อคุณ ลงทุนนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ใบละแปดสิบคุณก็ไปขายต่อสิครับขายได้เท่าไหร่ถ้าเผื่อลงทุน
อือฮึ
หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ใบละแปดสิบเอ็ดบาท เอ๊ะทำไมมันมากขึ้นล่ะทีนี้ยิ่งลงทุนมาก มีสองร้อยใบ
ราคาสูงขึ้นนะ
อืมแปลกว่าราคาราคาราคาสูงขึ้นนะครับผม
อืม
อ่า แล้วก็อันนี้คือผังอันนี้คิดว่าคงเป็นผังที่เกิดจากการซักถามจากคุณเจจิตรานะครับโยธาภิรมย์ว่าเขามีขบวนการจำลองสถานการณ์ขึ้นมานะครับจากกองสลากผ่านยี่ปัวคือคุณจิตรานะครับก็แล้วก็จากจิตรานี่ก็ลงทุนไปหาเอเย่นทีนี้ครับมีนายก
อืม
นาย นายกนายเอแล้วก็นายบีครับโอ้ แต่ว่าคำอธิบายของทางด้านสื่อไม่ได้อธิบายว่าความหมายคืออะไรนะครับ
ครับ
เราก็เลยไม่สามารถที่จะ รับรู้ได้ว่า
อืม
แต่ว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนก็เลยเพิ่มเงินลงทุนคนที่ลงทุนร่วมนะครับ จากหลักหมื่นเป็นหลักแสนจากหลักแสนเป็นหลักล้านจากหลักล้านเป็นหลักสิบล้านครับ
อืมอืม
แล้วจู่ๆทีนี้ก็ปรากฏว่าได้เงินแล้วปรากฏว่าไม่ได้รับผลตอบแทนทีนี้ครับ
ครับ
มันคล้ายๆกับแชร์ลูกโซ่นะ
ใช่
คล้ายๆอย่างประมาณนี้นะครับอันนี้ก็
จะได้ในตอน
ดู
แรกๆหลังๆมาก็จะหายไป
อ่าดูหน้าตานี่คือน้องเจจิตรานะฮะสามสิบปีนะครับแม่มีขีดความสามารถสูงขนาดนี้ครับ
ครับ
คุณชลทิศเองก็ว่าจะลงทุนด้วยก็เลยลังเลฮะพออ่านข่าวนี้แล้วนะครับผม
อยากจะลงทุนครับ
แต่ว่า
แต่ไม่มีเงิน
มีเพียงแค่หัวล้านนะครับเงินล้านไม่มีนะครับ
<laughs> ถ้าเอาหัวเป็นประกันนี่ได้อยู่ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับ หมดเวลาแล้ว
โอ้จะหมดเวลาแล้วนะครับ
ครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้ก็ตรงไปทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นนะฮะเขาตอนนี้เจริญทรัพย์โมเดิร์นเขาก็มีโครงการสองนะอยู่ที่ทางเข้านี่อยู่ที่หน้าวัดบ้านดำพระครับอยู่ในซอยรุ่งโรจน์ทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับแล้วก็ มีหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าสามารถจอดรถได้ถึงสองคันด้วยกันนะครับ ท่านสามารถถ้าเผื่อซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพนะครับในโครงการก็มีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับสวนสุขภาพครับถ้าเผื่อท่านสนใจโทรหาคุณสุนันท์ครับหมายเลขโทรศัพท์คือ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด นะครับถ้าเผื่อจะไปดูเองก็ไปดูที่โครงการหนึ่งก็ได้นะฮะหน้าวัดบ้านตำแยหรือว่าต่อสาย ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองซอยรุ่งโรจน์ครับ
ครับ คุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับโคเวออกผลิตภัณฑ์สวยงามสะดวกสบายในการใช้งานนะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุ่นปกติอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับท่านใดสนใจโทรศัพท์ติดต่อเรามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม และก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรถวันนี้ก็ไปทางด้านอีซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับเข้าเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูง ออฟโรดออนโรดอย่างเช่น V-Cross นะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดเกียร์ออโต้หกสปีดครับและตอนนี้เขาเติมเต็ม All New Mu X ตัวใหม่มาให้คุณเลือกด้วยทั้งหมดหกเฉดสีด้วยกันนะครับขับนุ่มสบายผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ที่ Isuzu ตังปากภาคอีสานทั้งสี่สาขาครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อมีรถแล้วต้องการเปลี่ยนยางรถยนต์ไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับดูแลมากกว่าแล้วก็สบายใจกว่าด้วยเพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี รวมทั้งล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยคุณกัญญาเองก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ
ครับ น้ำมันเหลืองตราต้นโพนะครับของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับวิงเวียนศีรษะเมื่อไหร่นะครับน้ำมันเหลืองตราต้นโพนี่ช่วยได้เหยาะสมือเฉพาะหน้านะครับทาขมับและจมูกแล้วคนจะโล่งทันทีนะครับหาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงเรียนปฐมรัฐนะครับร้านเรืองทวีห้าแยกวารินหรือหน่วยงานห้างร้านนะครับอยากจะซื้อไปจำหน่ายนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนต้องขับลาเพียงแค่นี้เหลืออีกสองข่าวครับแต่ว่าไม่มีเวลาพูดแล้วครับคนนพพรพันเพลงครับ
หมดแล้ว ชลทิศจันทร์สิงห์นะครับลาคุณฝั่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน